สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใส่วาล์วซูเปอร์ลีนนะครับ ของปั๊มเจ็ดหกเจ็ดหรือวาล์วยี่สิบเอ็ดมิลนะครับ คือขั้นแรกเราต้องถอดอ่าชุดฝาบนนะครับ แล้วก็ฝาข้าง นะครับ พอเราเจอลักษณะแบบนี้แล้วก็คือเอาวาล์วออกนะครับ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็เราก็หาอะไรก็ได้ครับเขี่ยเอาวาล์วออกนะครับ ทั้งสองข้าง อันนี้จะเป็น ยางตลาดนะครับ ที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็น ซูเปอร์ลีนสีฟ้า นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ในชุดจะมีไปสี่ตัว อุปกรณ์ก็จะต้องมี ตัวทีเบอร์สิบนะครับ แล้วก็คีมปากแหลม แล้วก็ถ้าบ้านไหนมีกาว ก็ใช้กาวประเก็นหรือ กาวทั่วไปยังไงก็ได้ครับ ตามร้านทั่วไป วิธีการใส่นะครับ ถ้าสมมติว่า ปั๊มบางตัวเนี่ยมันเกิดการใส่แล้วหลวมนะครับ อ่า อย่างตัวเนี้ยเขาใส่แล้วฟิต ถ้าลักษณะฟิตเนี่ย เราไม่ต้องทากาวก็ได้ แล้วก็เราหันช่องทางน้ำนะครับ ให้ตรงกับหลอดกลาง นะครับ ทั้งสองข้างเลย วิธีการใส่ แต่อย่างตัวเนี้ยเขาตึงไม่ต้องทากาวครับ ช่องทางน้ำ ต้องตรงกันนะครับ เพื่อความแรงของปั๊ม นะครับ ตัวข้างก็เหมือนกัน ถ้าเกิดตึงอย่างเงี้ย นะครับ เราไม่ต้องทากาว เรากดเข้าไปได้เลย ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าปั๊มบางตัวมีการหลวมนะครับ เราใช้กาวตัวนี้นะครับ ทาที่เนื้อซูเปอร์ลีนบางๆนะครับ รอบตัว รอบตัวนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็หันช่องทางน้ำให้ตรงกับช่องด้านบน คือช่องตรงนี้จะต้องตรงกันนะครับ หันทางนี้ แล้วก็เสียบกลับเข้าไป แล้วทีนี้เราก็ ปาดกาวนิดนึง แล้วก็ประกบฝาบน แล้วก็ประกบฝาข้างขันน็อต ตามปกติได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ